สวัสดีจ้าฝากกระอมสวีเดนจ้ามาพบกันในครัวจ้าพี่น้องจ้าวันนี้จะพาจัดเมนูแซ็บๆซ็ปโรยๆยนะคะจัดแกงส้มตายพักร่วมค่ะอากาศไม่ค่อยดีตอนนี้ก็มีทั้งฝนทั้งหนาวแล้วก็อากาศร้อนปวนแปรค่ะนี่ตอนนี้ฝนกําลังตกอยู่นะคะได้ยินไหมคะจาอากาศแบบนี้นะคะแล้วก็เจ็บคอด้วยนะคะต้องซดน้ําแกงส้มร้อน,อนๆค่ะ เมื่อกี้เข้าไปในสวนมานะคะไปเก็บวัตถุดิบพืชผักที่เราปลูกไว้ตามธรรมชาติค่ะหอบเขา้บ้านแทบไม่ทันเพราะว่าฝนไล่จ่ะเดี๋ยวมุนหน้าจอมาให้ชมพืชผักวัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆที่เราเตรียมเอาไว้นะคะวันนี้จะจัดแกงส้มผักรวมมีผักอะไรบ้างจา้ะจ้ะนี่ก็คือวัตถุดิบในสวนของเราทั้งนั้นเลยนะคะ ดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างอย่างก,ก็มะเขือเทศทุมอดเตอร์เ,เกลนโคนนะคะหรือผักเคนนะคะมีคะน้าไทยด้วยนะคะตามด้วยลูกแพรหรือว่าแพรหล่นค่ะมูโรสเตอร์แครอทนะคะ,แ,ะ,คะแตงกวาอูรกะแล้วก็เบอร์โหน ตัวฝักยาวจ้ะแล้วก็ขอแนะนำแครอทพันุ์ใหม่นะคะนี่ค่ะแครอทพันุนี้กินอร่อยนะคะพี่น้องมันมายังไงในสวนจ้ะมายังไงคะพันนี้ใส่เกงน่าอร่อยจ้ะว่ตลกค้ำๆคนะพี่น้องอย่าคิดมากค่ะหรือแอบคิดไปแล้วจ้่นี่ก็คือวัตถุดิบ ในรั้วในสวนของเราทั้งเพนะคะตามด้วยจะใส่เปลือกเต็งโมนะคะเปลือกเต็งโมหรือว่าวัตเติลม,มีลุนค่ะเนื้อปลาทศดค่ะค่ะพริกแกงท่มก้านยาวนะคะขอขอบคุณน้องกุ้ยนะคะตีหมอไพ้พีมาวันโกลน,นะคะวันเตีเาาไปตกปลาเราได้พบกันนะคะน้องเจ้าคนตายมอไพ้มากะคะ่ะขอบคุณย่างแรงค่ะ ตามด้วยมะขามเปียกนะคะมะขามเปียกต้องขอขอบคุณน้องละไมชำนาญกิจหรือว่าน้องแตงนะคะมอบให้มาจ้ะค่ะกะปิหรือว่าเคยนะคะส่วนนี้ก็คือปลาแซลมอนหรือว่าลักนะคะหอมจะเอามาทอดค่ะเพื่อคุณแลมโบจะได้คลุกข้าวร้อนๆจ้ะเรามาตั้งน้ำแกงกันนะคะเป็นน้ำที่เดือดบ้างแล้วจ้ะ นำเด็ดแล้วนะคะนี่ไสผีกแกงส้มนี่เลยค่ะใส่ลงไปเลยค่ะหนึ่งซองหนึ่งหม้อใหญ่ๆรสชาติจิจัดตามด้วยกะปินะคะหรือว่าเคยค่ะใส่ไปเลยค่ะไม่ต้องถิมให้มันเปลือยขกไม่ต้องตำให้เปื่อนคกลงในหม้อแกงนวลนวลอยู่ในหม้ออยู่แล้วจ้ะ นี่ระบาเบอร์หรือว่าบอนเปรี้ยวนะคะใส่ลงไปเลยค่ะนี่แหละถึงบอกว่าเอาเก็บไว้แทนเปรี้ยวได้แทนมะนาวได้จ้ะมาขามเปียกค่ะเกลือสักอิดนึงเกลือนิดนึงนะคะซันค่ะในขณะที่รอน้ำแกงเดือดส่วนผสมต่างๆนะคะ แล้วก็มาจัดผักค่ะมูโรสเต้ค่ะแครอทแกะสลักสักนิดนึงเปลือกเต็งโมก็หั่นขนาดนี้นะคะถั่วฝักยาวก็ประมาณนี้จ้าเกี่ยวไปเรื่อยๆนะคะให้มาให้เนื้อมาขามเขาแตกค่ะเราจะเอาแครอทลงไปก่อนจ้า ราะว่าแครอทเขแข็งนะคะใส่ปลาค่ะเนื้อปลานะคะปลาทอดค่ะชุรสจ้าชุรสเดินแล้วชิมค่ะ ชิมก่อนนะคะยังไม่ต้องใส่น้ำตาลจ้ะอัย,ยะร้อยพี่น้องเออได้แรงออกนี่เพื่อความแข้มขอนค่นะนำปลาอิดดีเลยจ้ะจะอมเปรี้ยวอมหวานนะคะเกือบแตงโมผสมผสานนะคะวันนี้ ปลาต้มปลาช้านกะต้องบอกว่าต้องบอกว่าแกงส้มผสมผสานน้ำตาลปี๊บจ้าใส่ไปเลยในขณะให้แกงสุกนะคะเราก็แกะสลักผักไปด้วยจ้ะแกะสลักผักไปด้วยนะคะอันนี้เป็นเตงกวานะคะน้ำตาลละลายแล้วชิมอีกครั้งหนึงจ้า อืมใช่ได้เลยใช่ได้เลยจ้าใส่ทัวคะ่ะเขียวเหลืองมาเลยนะคะจากนี้ก็คณะไทยและคณะใบหยิกจ้ะอืมขอคนหน่อยนะฮะเนื้อปลาจะเละไหม เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟค่ะเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟจ้ะชิมหมดหม้อแน่พริกแกงการยาวเข้าร้อยจริงนะพี่น้องจากจังหวัดปัตตุนงนะคะอ่ะหมอพหวะใจให้ไปเลยค่ะลอยๆลอยร้อย,อยได้แรงออก ไข่เจียวจ้าปลาแซลมอนทอดจ้าได้แล้วนะคะ แตงและมะเขือเทศแกะสลักจ้าไข่เจียวและปลาแซลมอนทอดแก่งส้มเร่ร่อยได้แรงอกจ้าพี่นอ้องเอย น้องจามาทานข้าวด้วยกันจ้าฮอมได้แรงอสกสกอนสกอนสดก่อนเลยโอ้ยจับช้อนปุ๊บท้องลองจอกเลยอื้อหือ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย,อ,ย,อ,ย,อ,ยอืมอร่อยมากจ้ะใช้ช้อนกลางแต่ว่าสดเลยพี่น้องช้อนเขียวทานคนเดียวหรอกเนาะไม่เป็นไร อ,อยมากมายรอก่อมรอกล่อ,ม,ลอมคือความพอดีจ้ะอันนี้คุณเลมโบ้ไม่ทานหนังปลาแซลมอนนะพี่น้องแต่ว่าหอมชอบค่ะทอดให้มันกรอบๆจ้ะ อเอาเนื้อเข้าไปทำซูชิมันก่อนจ้ะหนังก็เลยเก็บเอาไว้ทอดไม่มีทิ้งนะพี่น้องแตงโมทานเนื้อเนื้อแตงโมเสร็จแล้วยังเอาเปลือกมาแกงส้มได้จ้ะอืม ถือผักไว้รอแล้วเอ้ยวันฝนตกอยู่บ้านมีอะไรทำสนุกสนุกเยอะเลยจะี่น้องจัา ตอนนี้กำลังอบเห็ดดำจ้ะแต่ว่าตอนนี้มีแสงแดดคิดถึงป่าอีกแล้วแครอทกรุบๆหวานอร่อยจ้ะปลูกเอง ทานอาหารพวกนี้แหละพี่น้องแข็งแรงจ้ะอยู่สิเนี่ยอายุหกสิบยังปีนเขาอยู่เลยจ้าแข็งแรงเพราะว่าเราทานอาหารพวกนี้พืชผักผลไม้ที่ไร้สารและยาจะปลูกเองตามธรรมชาติริมรั้วริมสืมทางบงทางบ้านปลูกได้หมดแหละอยู่บนคอนโดเขายังปลูกกันเลยจ้ะพืชผักออแกนิกนะคะปลูกเอาไว้ดูแลสุขภาพของตัวเองเด้อ งามไม่งามก็ขอให้ได้กินตามฤดูกาลจ้ะเราไม่ได้ไปปลูกขายเนาะมีก็แบ่งปัน,นะคะ่ะเพราะว่ามันดูแลสุขภาพของเราเองนะผักไร้าสารและยาจ้ะอืม ก็ซื้อบ้างตามความจําเป็นจ้ะแต่สําหรับประกาศหอมแล้วคือเราอยู่เมืองนอกของนอกเมืองอยู่บนหลังเขาจ้ะถ้าเราอยากจะกินอะไรเราต้องขับรถไปซื้อไหมล่ะซื้อมันจะมีให้เราไหมคะผักพวกเนี้ยบางอย่างอ่ะเนาะอืมปลาทัมนม่อนเอาไว้ให้พี่โบ๊จ้ะ แกก็ทานกับข้าวร้อนๆแล้วก็มีซอสอะไรของแกใส่เป็นเขาเรียกอะไรนะสลัดกระเทียมอะไรของขแกแบบาบเบอร์เจ้าพี่น้องเหมือนบอนเปรี้ยวน่ะเออเหมือนบอนน่ะแต่มันรสเปรี้ยวจ้าอือหมสุดยอดอร่อยจ้ะแกงส้มเราไม่มีมะนาวเห็นไหมคะใส่บอนเปรี้ยวแล้วก็ใส่มะขามเปียกเข้าไปจ้ะ พรุ่งนี้ยิ่งจะอร่อยแกงเยอะๆเต็มหม้อแบบนี้จะเขาบอกว่าแกงส้มค้างคืนยิ่งอร่อยเพราะว่ามันเข้าเนื้อเข้าหนังซึมซับบาลานดาคือการผสมเข้าด้วยกันดีแดดมาที่ถึงป่าอีกแล้วอืม หนังปลาอร่อยอืมทอดกรอบๆบ้านเราก็นึกถึงหนังปลาทอดทานกับข้าวต้มเนาะอืมอะตักเพลินเลยค่ะตักเผื่อพี่น้องเลยจ้ะร้อยแรงร้อยแรง ขอบคุณน้องกุ้ยอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับพี่แกงใต้ค่ะรสชาติมันโอเคมากสำหรับเปลือกแกงโมนะมา,มาแกงส้มจ้ะไม่มีผักอะไรก็ใส่แค่ผักกาดขาวหรืออะไรเบียดแนบลงไปอร่อยได้ ตอนนี้บ่ายสองแล้พี่น้องอีกชั่วโมองหนึ่งคุณลำบโบ้ตื่นค่ะคงเข้าไป่าไม่ทันแน่ลุกหัวใจ นื้อปลามันมีสองแบบไงปลาเป็นตัวก็เยอะจะลูกเอามาให้มันก่อนนะหอมก็ไปเรียกว่าปลาทูน่ามันเป็นปลาสบะทำคลิปแบบเจอะๆสุดๆก็มีจ้ะปลาที่อบลมควันก็เข้าตู้แช่ไว้ก็มีจ้ะสามารถมาทำเมนูหลายๆอย่างตอนนี้ก็ทยอยทำไปเพราะว่า ใกล้ฤดูหนาวแล้วเนาะอืม ความเผ็ดมันพอดีจ้ะไม่เผ็ดมากแล้วก็ไม่เจืดถุงหนึ่งเล็กๆเ,เองค่ะพี่แกงเขาเข้มข้นดีจังเลยเมื่อวานนี้บอกคุณเลมโบว่าเดี๋ยวฝากลิงงอนไปให้น้องกุ้ยหน่อยคุณเลมโบเขาก็เอาไปหลายอย่างอยู่เมื่อวานนี้เอาไปให้คนอื่น ขายนะคะก็เลยยังไม่ได้เอาไปให้น้องกุยตาแหล่อยุนั้นบองไฮทถมัตมาหลับหลิงงอนเี่ยคุณเดมโบกันนะผีฝากไปให้หนึงกล่องนะคะเดีย๋ยวฝากหลิงงอนไปให้จ้ะคุณโทมัตแฟนของน้องกุ้ยทำงานกลางวันจ้ะ คุณเลนโบทำงานกลางคืนเขาก็เลยไม่ได้เจอกันแต่ว่าเขาจะสามารถจะฝากไว้ตู้กลางได้จ้ะตอนนี้คุณเลนโบเขาขยับตำแหน่งมาอยู่ตำแหน่งช่างจ้ะช่างเครื่อง คอยดูแลซ่อมแซมเวลาเครื่องมีปัญหาอะไรเงี้ยค่ะมันเป็นโรงงานหล่อหลอมทองแดงหล่อหลอมลวดทองแดงสำหรับเอ่ออะไรนะสายเคเบิลน่ะเมื่อก่อนนี้แกอยู่ในในห้องหล่อหลอมแกก็ร้อนก็อะไรแล้วก็บริษัทเนี้ยเพื่อนของคุณลัมโบที่เป็นเพื่อนร่วมงานกันมาก่อนน่ะเขามาซื้อต่อจากเจ้านายเดิม คนที่จัดแคมปิ้งตกปลานั่นแหละเจ้านายใหม่ค่ะเป็นเพื่อนของคุณเลมโบค่ะเขาก็เลยคุณเลมโบก็เลยได้มาอยู่ในแผนกซ่อมเครื่องจ้ะ ห้องครัวก็แคบจ้ะจากมุมก็ไม่ค่อยสะดวกห้องครัวเนี่ยค่ะแล้วแสงสว่างก็จะอยู่ตรงห้องครัวพอดีจ้ะพี่น้องเจ้าของยังไม่ตื่นแอบจิกปลาแซลมอนหนังแกไม่กินยังไม่ลอกตอนนี้เอาไว้ให้ปลาสมบูรณ์เนื้อปลาแซลมอนที่นี่เขาเรียกว่าลักนะคะอืม อมอมอ,มอมอบหัวใจให้กับพี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะฮะสงใจไปถึงจะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะพี่น้องนะค่ะอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยการทานพืชผักผลไม้ที่ไร้สารและยาตามที่บอกไปนะคะร่างกายจะได้แข็งแรงปึงปัง,ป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 งจ้ะ <laughs> อืม สุขภาพดีไม่มีซื้อขายนะถ้าอยากได้ก็ต้องดูแลตัวเองจ้ะโอ๊ยโอ้ยโอ้ยอืมร่อยได้แรงอกจริงๆพี่น้องเออคอบคุณย่างแรงนะตีต้นแรงคนกินก้าวโยโยว <laughs> จะโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้าถ้าชอบก็กดไลค์ถูกใจกดแชร์ค่ะถ้ารักกันแน่ๆอยากเป็นแฟนพันธุ์แทก้ก็กดติดตามนะจ๊ะจะได้รู้วิถีชีวิตของคนต่างแดนว่าเขาอยู่กันยังไงกินกันยังไงค่ะต่างบ้านต่างเมืองเขาทํามาหากินกันยังไงถึงอยู่รอดนะคะค่ะนี่แหละคือการปลูกพืชผักผลไม้่หาอยู่หากินตามป่าตามดงเนี่ยใช้ชีวิตกับธรรมชาติค่ะ ใช้ธรรมชาติบําบัดนะสูตรอากาศบริสุทธิ์จากนีเละทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะพบกันในคลิปถัดไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ